ไม่ใช่ได้ไงผมตำรวจกองปราบ
ครับ
พี่มีหมายจับพี่รู้ใช่ไหม
ครับ
โอเคแฟนรู้ไหมเรื่องที่พี่โดนบอกเขา
ไม่รู้
ตรงๆก่อนที่ก่อนผมจะทำอะไรเนี่ยแฟนพี่จะต้องรับรู้ก่อนว่า พวกผมมาในฐานะอะไรมาทำไมมาหาพี่ทำไม ตอนนี้พี่อยู่ในการควบคุมของผมแล้ว ผมให้พี่ดูบัตรก่อนผมจ่าสิบตำรวจสมบัติจากกองปราบกองสองนะพี่ ไม่ต้องโทรครับพี่อย่าเพิ่งใช้โทรศัพท์อ่ะ วางโทรศัพท์ก่อนครับ พี่ช่วยบอกแฟนพี่ก่อน เรื่องที่ผมจับน่ะรู้แล้วใช่ไหม โอเค
ข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นนะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
พอใจดีที่สุดบนโลกใบนี้แล้ว